ช่วงนี้นี่กระแสไม้ด่างกำลังมาแรง แรงเอามากๆ ไม่ว่า ไม้อะไรที่มันด่างๆ เริ่มซื้อขายเริ่มมีราคากันแล้วก็ค่อนข้างแพง ทีแรกก็มีแค่กล้วยด่างหรอกซื้อขายกันโอ้โปรโมทกันราคาเป็นสิบสิบล้าน <coughs> ต่อมาก็มี บอนด่างบอนสีตามมา ยิ่งสวยยิ่งแพงยิ่งพุ่มใหญ่ยิ่งแพง แล้วก็ตามด้วย เสน่ห์จันทร์ต่างๆเฉพาะ จันทร์บุษราคำ สียิ่งสวยยิ่ง แปลกๆใบหนึ่งมีหลายๆสียิ่งแพง แล้วก็ตามด้วยกวักมรกต ยิ่งด่างเยอะก็ยิ่งแพง <coughs> ดูข่าวเมื่อเช้า โอ้ย ทีนี้แหละ ไม่รู้อะไรด่างอะ ลงขายกันหมดแล้วก็มีราคาด้วย ช่องจอยจ้อย พุงกลมๆกลัวจะตกเทรน กลัวจะตกเทรน รอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริง ก็เลยมาถ่ายทำคลิป ต้นไม้ด่างชนิดนี้ ก็ไม่ได้เก่งเรื่องไม้ด่างไม่ได้เก่งเรื่อง ไม้ประดับไม้ พุ่มไม้อะไรเท่าไหร่ เห็นมันด่างอยู่นานแล้วเรียกไม่ได้สนใจหรอก เห็นกระแสแรงยังเลยไม้ด่างก็เลย ถ่ายคลิปฝากท่านผู้ชมซะหน่อย ใครรู้ว่านี่ด่างอะไรก็พิจารณาสวยไหม สีนี่ออกเหลืองทองออกเผือกเลยนะครับ แล้วทั้งหมาทั้งแมวก็มาขู่กันอยู่นี่ โอ้ย เป็นอะไรนักหนา เล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อย พุงกลมๆ